โห ยังไงดีวะ
จะเอาเหรอพี่ตรงนั้นอะ
บ้านเทพจ๋า มีอยู่นะ
เนี่ยตรงเนี้ย
แต่กูจะไปยังไงล่ะอ้อมไปเหรอเอาไปไปงั้นต้องไปอ้อมไปรถเก๋งกูว่าคว่ำแน่เลยสัตว์ มึงจำรถเก๋งตาแรกที่กูขับได้ไหมตาที่เราได้แชมป์กันน่ะกูขับรอดได้ไงวะคว่ำแล้วคว่ำอีกไอ้สัตว์
มา ช้าช้า
ไม่ไม่เติมเติมยาน้ำก่อนยาน้ำกูมีเหลือสีขาวหนึ่งสีฟ้าสีฟ้าเก้า
ช้าเกิน
เหลือแค่นี้แหละเพราะว่าให้ให้ กูให้ใครไปเก้านะ ให้เดียวบอกเอ้ยจะให้ดีไปเก้า
ดี
ก็บอกดีมจริงก็เหลือยี่สิบนะให้เก้าได้ไหมว่าจะให้สิบตอนแรกอะ ต้องอ้อมวอเตอร์ใช่ปะ
แบ่งผมได้ผมมีสิบเก้า
ต้องอ้อมวอเตอร์
ผมมีสิบเก้า
วอเตอร์มีคนจ้องยิง โอเค
ได้คูณสี่มาไปละ ครับ
บ้านนี้มีคนไหมนะ แต่กูลื่นนะ
ผมว่าน่าจะ
ยังไม่กระตุก
ไม่ไม่ไม่มี บ้านมันอยู่นอกวง น่าจะออกไป
ไม่ขับดูคนมันเองรถเก่งอะมันขับดูยาก
ผมกลัวเทพมีนะ หน้าเราอะ
มีจะต้องเอา
ก็ไม่ใช่เทพนะตรงนี้ไม่ใช่เทพ แต่ผมกลัวเทพ อุ้ยกระตุกว่ะพี่โคตร
กูไม่กระตุกแต่กูคว่ำ
เออผมกระตุกเหมือนกัน ไม่มีไม่มี มั้งนะ โอเค
เดินอยู่น้ำมันเห็นน้ำมันไม่ได้เลยกูตาสว่างเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 รถจอดแอบก่อนแป๊บนึง เนี่ยยาน้ำเก็บไปดิ
ผมไม่เอาแล้ว
กูกูพอแล้ว
พี่ดี ถนนเขียวด้านบน
น้ำมันน้ำมันส่วนเขียวอ่ะเก็บเลยใครน้อยเก็บเลยน้ำมันกูจำไม่น้ำมัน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 กูอยู่ไหนน้ำมันกูอย่ายุ่ง
ด้านบน
มาเก็บแล้วมีอีกไหมน้ำมันหมดมีคูณสามมาบนเรือเอ้ย
เดี๋ยวผมไปดู
ขโมยคูณสามปะคูณสามขอสามปะ สามปะสองว่ะสองไม่เอาสองไม่เอา นึกว่าสามสามเอาไอ้เหี้ย สี่ไม่ถนัดถ้ามีให้เลือกก็หวันสี่กับสามก็เลือกสามนะแต่ถ้ามีให้เลือกสี่ก็ ก็ต้องเล่นอ่ะอืม แต่น้ำมันปลาแรบ
เอาเรดดอทไหม
ไม่เอาอ่ะแต่น้ำมันปลาแรบหนึ่ง โอเคเต็มสวย
ผมพาหมดแล้วนะด้านล่าง
โอเคโอเค
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
ปะปะปะ
อ๋อโอเค
คิดว่าเห็นเป็นบักกี้
เดี๋ยวที่มึงสองคนน่ะถ้ามึงสองคนใช้สักคนเลิกก่อนกูก็ไปเลยนะแต่กูเลิกประมาณตีสองบอกก่อนตีสองกูไป กูจะเล่น Dead by Daylight ต่อ
ก็
นัดนัดคนไว้ ไม่รู้เขาจะมาไหมถ้าเขาไม่มากูก็นอนเลยสัตว์เออสักอย่างกูไม่รู้เหมือนกัน โอเคยาน้ำก็เหลือสีขาวหนึ่งสีฟ้าแปด
แต่ว่าผมอาจตายอะผมอยากไปเช็คอะ
ไม่กูกูคมไม่ค่อยได้นะช่วงนี้เป็นไรวะยิงมาให้แม่นเลยหรือว่าเป็นเป็นเพราะคูณสี่วะสองตาแล้วตาที่ได้ที่หนึ่งกูก็คูณสี่นะเอาวงสวย เช็คเหรอกูไปด้วยทิ้งรถตรงนี้เลยไปนี่ไปด้วย
โอ้โหสวย ไม่ เนี่ยเดี๋ยวผมก็กลับ
ไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวแตกแซ่บ
ก็ตรงนั้นแหละผมแค่เดินไป
ก็กูกำลังไป กูวิ่งไปแล้ววิ่งตามติดๆเลยแต่ถ้าหลังเข้าเราไม่มีใครดูนะว่ากูก็ไม่ดูกันเหมือนกันนะข้างหลัง อ๋อมาแล้วเหรอ
ไม่ผมไปดูเฉยๆว่ามีคนไหม ด้านหน้าอาจจะไปก็ไปได้นะแล้วแต่ ก็พี่ดีมไปแล้ว
ไปไปดูก็ได้ไป เอารถจอดทิ้งไว้เลยให้มันรู้ว่าเอ้ยมีคนแคมป์นะเปล่าหรอกจริงไม่มีไอ้เหี้ย
ผมกลัวบนเขาด้านหลังกลัวเขาเนี่ย
Marked a location.
กลัวเขา
อ๋อกูดูให้มา กูแรงแรงไม่แรงไม่สูงเท่าไหร่กูดูให้
แต่ผมก็
กูวิ่งข้ามไปเลยกูวิ่งข้ามไปดูเลยนะแต่ถ้ามีอะไรยิงหากูกูวิ่งวิ่งกลับได้สัตว์
อ่ะ เดี๋ยว
ไปดูให้ดูให้
อ๋อรถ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 
Enemies ahead!
มาละอ่ากระบะไม่มีหลังคา
มาชาร์จเราหรือไง
ไม่ไม่มันมัน ไปมันไป
Enemies ahead!
โอเคแป๊บนึงกูเช็คบนเขานี้ก่อนกูมาแล้วขอขอเช็คหน่อย
I got supplies!
อ๋อของกระบะแฮะ
Marked a location.
เออโอเค
Marked a location.
ไม่ขอเช็คคนแป๊บนึงขอเช็คคนแป๊บนึง
กระบะนั้นน่าจะทิ้งอะ
โอเคโอเค บนไม่มีคนนะบนไม่มีคนบนไม่มีคน
อยู่ไหม <laughs> ตรงนี้ก็อันนี้อยู่
ไม่ตรงนี้กูอยู่ข้างบนไปเลยแล้วกันไม่มีคนไม่มีคน
เออตรงนี้เพราะตรงนี้มันมุมดีอยู่ แต่ก็ไม่ดีหรอกเพราะว่าด้านหลังมัน
ไอสับมองยากไม่อยากเล่นกูอยากเล่นสองร้อยหกสิบองศาเลยมองยากไอ้เหี้ย
ด้วยเสา ภูเขามันอันนี้
water ไม่มีคน water ไม่มีคน เข้าๆไม่มีคนแต่ถ้าวงลงมาวิ่งด้วยกูไม่รู้อ่ะ ไม่ชัวร์ไม่มีคนสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่กูไม่กระตุกนะ คือไม่กระตุกเว้ย
ตรงนั้นน่ะหนึ่ง
Enemies ahead!
อืมกูยิงไม่ได้ไกล
Enemies ahead!
ไกลไปสี่ร้อยกว่าเมตรคอมยิงไม่ได้คอมยิงได้แค่สามร้อย เห็นสี่ร้อยจริงแต่ยิงไม่ได้ต้องต้องคูณแปดให้กูอ่ะแล้วกูมี เอ็ม สิบหก กูใส่ไม่ได้ บ้านเทียบเรายังไม่มีคนได้อยู่
มุมเราดีแฮะตอนนี้
ไม่ก็กูจะก็รอไอเดียวขึ้นทาวดีกว่าพอเดียวขึ้นทาวปุ๊บก็กดไอดีหลักมาเก็บผมเอ้ย airdrop พ่องตายอ่ะ airdrop พ่องตายอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ด้านหน้ามีเหรอ
airdrop airdrop
อ๋อไอ้นั่น
ตกไหนวะ
ด้านหน้าเลยเก็บเก็บเลยก็ได้เดี๋ยวผม ครบให้
เอ ดับเบิลยู ไหมลูก เอ ดับเบิลยู ไหมล่ะ
เอ๊ะก็ดีอยู่นะ
เอ็ม เค ว่ะ กูไม่เอามีเกาะสามเหลือกับสามมากิฟเกาะสามกับเกาะสามอย่างเดียวอ่ะ
ต่อสามเอ้ใครเอาไหมไม่มีผม
เฮ้ยวงวงโอเคอยู่นะ เฮ้ยกลับมาเขาเดิมกลับมาเขาเดิมเขาที่อยู่เมื่อกี้กลับมากลับมา
และ ลงมาเก็บไอ้นั่นดู
แสดงว่าแสดงว่าตรงนี้ไม่มีคนละบ้านเทพเราอะที่ที่กูติ๊กไม่มีคนละ
แต่ด้านหลังอะด้านหลัง
ไอ้ด้านหลังไม่รู้ไอ้สัตว์
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนั้นไม่ได้เช็คกูเช็คแค่เขานี้ก็เมื่อกี้มึงเช็คแค่เนี่ยให้กูเช็ค
ก็นั่นแหละ
มึงให้กูเช็คแค่เขานี้
ใช่ไง
เขานั้นไม่รู้
ก็เลยกลัวหลังไง ตอนแรกก็นึกว่าตรง
ไม่น่ามีนะ ไม่ไม่น่ามีนะเนี่ยกูดูอยู่เนี่ยไม่น่ามีนะถ้า ถ้ามีก็ถ้ามีก็มีหลังหินนะซึ่งกูไม่เห็นมีอะไรเลยไม่น่ามีนะเว้ย
บางสตาร์นะ น่าจะไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มีไม่น่ามี water ก็ไม่มี
เหลือด้านหน้าแล้วพี่
ไอสัตว์เนี่ยแหละเนี่ยเขาเขาเนี้ย เขาตรงเนี้ยถึงเขาเนี้ยเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงที่ติ๊กอันแรกถึงอันนู้นอ่ะโคตรเยอะเลย
เฮ้ยสองเฮ้ยเหลือเหลือหนูหนึ่งตัวแล้วก็ตี้อีกหนึ่งเหลือสามตี้ เหลือสามตี้
มัน
หนูหนึ่ง
ทำไมตอนเก็บแรงไอดีนู้นไม่วงไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ สัตว์เอ้ยเล่น
โอ้ผมปวดคอว่ะ
เล่นซะตึงเลย วงเราเห็นเห็น แต่สโคปกูเป็นคูณสี่อ่ะกูไม่ค่อยแม่นอ่ะแม่นคูณสาม
ปวดคอ
ถามจริงจังมีใครมีคูณสามไหมกูขอขอปล้นขอปล้น
ผมว่าหนู สี่
โอ้จบแล้วกูก็
ผมว่าหนูมันอยู่ด้านหลังไหม
เอ้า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 หมดตี้ครับผมหมดตี้ฮะเดี๋ยวสามสามครับผมมันยิง
สามหนู
ยิงกันตรงไหน
หนูหนึ่ง
ยิงกันตรงไหนวะไอ้เหี้ย
หนูหนึ่ง
ให้กูเดาไหม
น่าจะไกลอยู่อะ
มันน่าอยู่แถวๆนี้เว้ยแต่แถวเนี่ยแถวฝั่งเนี้ยฝั่งที่ติ๊กเนี่ยมักฟ้า ตรงนั้นเหรอ
ไม่ ผมลองอันนี้เลย
แต่แถวมักฟ้า
หนูหนึ่งไหมอาจจะละวิ่งวิ่งมาละอ่าเก่งหนึ่งด้านล่าง
โอเคโอเคกระตุกคนกระตุกคน
มันมันรับแล้วมันรับมันรับเพื่อนยิงนะ
ยิงดิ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  ลงหนึ่งเม็ดลงสองเม็ด
รถ
ลงสามเม็ดน็อกหนึ่งโอเค
ดาว
อยากชาร์จว่ะชาร์จไม่ได้ชาร์จไม่ได้
โอ้ ยิงรถไม่ไม่ให้
ชาร์จไม่ได้ชาร์จไม่ได้รอรอวงไม่ไม่ไม่ชาร์จไม่ได้ถ้ามีรถกูกูชาร์จเลยเนี่ย
ผมขอ ผมขอยิงรถนะ
เอาดีเอาดี เฮ้ย
คาปะ
เล่นข้างล่างดีกว่า มันต้องเข้าวงมา ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้คนหนึ่ง กูโดนแล้วล็อกให้คนหนึ่งล็อกให้คนหนึ่งดีมล็อกให้หน่อย
โอเคโอเค
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ยิงอยู่ยิงอยู่
เออเออ
มีคนขี่รถมีคนขี่รถ
โอเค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 
มีคนออกวง ออกหมอกมีคนออกหมอก ออกรถนะ รถจะแตกรถจะแตก
น็อกหนึ่ง
รถดาวรถดาว
เหลือตัวหนึ่งตัวดาวช่างมันเฮ้ย
ตรงไหน
หน้าดิมหลังหินปล่อยเลยมันจะเข้าวงปล่อยเลยปล่อยตายหมอกไปเฮียเอาดิ
ครับ Watch out!
ชิวๆตายหมอกไปดิเอาเอาไงอะ เอาไงเอาไงเอาไง
ก็เหลือคนนึงนะพี่
เอาไงตายหมอกมึงอะตายหมอกอะเอาไง
เหลือคนนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตรงนี้ หินก้อนเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ตายหมอกแน่นอนมึงอะ
ไปทีละคนมันชาร์จแม่งเลย
ไม่ไปกูไม่ไปกูอยู่นี่
ผมขอชาร์จได้ไหม
จะดีเหรอ
อ่ะ
เอาฆ่าตัวตาย ไอ้เย้ยฆ่าตัวตายไอ้สัตว์เอ้
ไม่ยอม
ยไอ้เหี้ยเอ้ยฆ่าตัวตายไอ้สัตว์เอ้ยกูเครียดเลย
ไม่ยอมให้คิวเราอ่ะ
กูเครียดเลยฆ่าตัวตายไอ้สัตว์เอ้ย ทำเหมือนกูอ่ะเอ๊ะรอดูดิมันเหลือมันเหลือห้าคนแล้วฆ่าตัวตายดิทีสอง
ไม่ยอมให้
ไอ้สัตว์เอ้ยโคตรหายเหี้ย
เกินไม่ไม่ยอมให้คิวเรา
ไอ้เหี้ยฆ่าตัวตายไอ้สัตว์ วงสวย